มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายดังเผยเคสยายจี หวยอลเวง สิบสอง ล้าน อาจถูกดำเนินคดีแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ ยายจีอายุ เก้าสิบสาม ปี แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองปลือ อำเภอหนองปลือ จังหวัดกาญจนบุรี อ้างว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนสองใบ แต่ว่าสลากหายไปโดยคาดว่าเป็นฝีมือของนางแสงทอง หลานสะใภ้ โดยตำรวจได้สอบปากคำนางแสงทองแล้วก็แม่ค้าสลากและผู้เกี่ยวข้อง พร้อมประสานข้อมูลจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ และนำต้นขั้วสลากทั้งสามเล่มที่แม่ค้าอ้างว่ามีเลขท้าย ศูนย์หนึ่งเก้า ไปให้กับกองสลากตรวจสอบว่ามีสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ในขั้วหรือไม่ค่ะ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ยืนยันว่าสลากต้นขั้วทั้งสามเล่มของแม่ค้าที่ส่งมาให้ตรวจสอบนั้นไม่มีสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่ต้นขั้วทั้งสามเล่มแต่อย่างใดนะคะ สิบเจ็ด มิถุนายน นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้กับสังคมกล่าวว่า คือมีคนถามเยอะว่าผลแบบนี้ ไม่มีใครสงสารคุณยายเลยเหรอ มุมหนึ่งนะครับทนายถามคุณยายในวันที่ออกโหนกระแสแล้ว ยายใครเป็นคนมาบอกว่าคุณยายถูกหวย ปฏิกิริยาของคุณยายวันนั้น ที่ไปดูเทปณตอนที่ผมถาม คุณยายดูเหมือนกับว่าจะพูดแล้วไม่ยอมพูด แสดงว่ากำลังปกป้องใครบางคน ซึ่งผมเดาว่าเป็นคนใกล้ชิดคุณยาย ที่เป็นคนบอกว่าคุณยายถูกรางวัลที่หนึ่ง นายรณรงค์กล่าวว่าเรื่องนี้หรือเปล่าที่คุณยายยังคงเก็บงำเอาไว้ แต่ผมแค่สงสัยเท่านั้น จากลักษณะการแสดงออกตอนที่ผมถามไปย้อนดูเทปเอานะ อยากจะบอกกับคุณยายแล้วก็ลูกๆหลานๆรอบตัวคุณยาย คุณยายอะไรที่มันไม่ได้มีอยู่จริง แล้วแม่เรายายเราเอาไปเชื่อแบบนั้น เราก็เป็นคนมีสติครบถ้วนควรจะต้องคอยเตือนบอกคุณยายว่ามันไม่ใช่นะ แล้วการที่เอาเรื่องนี้ไปพูดต่อๆกันมันทำให้คนในหมู่บ้านเชื่อยายไง เพราะว่าหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งใครๆก็เล่นหวยสำหรับคนไทย ทนายรณรงค์บอกว่าสงสารคุณยายมาก แต่ว่าตอนที่คุณแสงทองติดต่อมารู้ไหมครับว่าเธอเครียดมากถึงแม้เธอจะไม่ได้เป็นคนที่มีฐานะอะไรมากมาย แต่การที่ถูกคนอื่นกล่าวหา ว่าเป็นขโมยทั้งๆที่ไม่ได้ขโมย มันนอนไม่หลับเลยนะ ก็เลยต้องมาหาเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้กับสังคม ได้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าว และวันนี้เรื่องกระจ่างแล้ว ว่าเธอเองไม่ได้ขโมยเพราะว่าลอตเตอรี่ สิบสอง ล้านไม่มีอยู่จริง ทนายรณรงค์กล่าวว่าเรื่องนี้ถ้าคุณแสงทองจะเอาเรื่องยายจีจริงๆนี่ ยายจีจะโดนข้อหาอะไรบ้าง คือข้อหาที่เขาไปแจ้งความเอาไว้ตอนนี้ยังไม่ได้ไปแจ้ง ตอนที่ผมพูดตอนนี้ แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะไปแจ้งเมื่อไหร่ ก็ต้องให้ยายจีเป็นต้นเรื่องมาคุยกับคุณแสงทอง คุยในปริมาณที่ว่าต้องขอโทษเขาแล้วนะ ต้องปรับความเข้าใจ ให้เขาเข้าใจและต้องพูดให้อภัย ไม่งั้นยายจีอาจจะถูกดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่ง สามสิบเจ็ด ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายระหว่างโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ ทนายรณรงค์บอกว่าต้องเข้าใจว่าการไปแจ้งความแม้เราไม่ได้ไปแจ้งกล่าวหาคุณแสงทองว่าเอาลอตเตอรี่ไปจริงไหมแต่เราไม่ได้ถูกลอตเตอรี่จริงๆแล้วก็ไปแจ้งความทำให้เกิดความวุ่นวาย ตำรวจก็เอาหลักฐานตรงนู้นตรงนี้แล้วก็สุดท้ายบทสรุปมาตรงที่ว่าต้นขั้วสามอันที่แม่ค้าเป็นแม่ค้าสลากเอามาให้ตรวจปรากฏว่าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งคนยืนยันก็คือกองสลากซึ่งเป็นคนถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งว่าใครมาขึ้นหรือไม่ขึ้นบ้าง ย้ำครับว่าเขาไม่ได้ตรวจว่ามีคนมาขึ้นรางวัลครบหรือไม่ครบแต่เขาตรวจให้ละเอียดเลยว่าต้นขั้วสามใบสามใบนี้มีรางวัลที่หนึ่งหรือไม่ซึ่งปรากฏว่ามันไม่มีพอมันไม่มีตามที่คุณยายกล่าวหาคือเสี่ยงมาก ที่จะถูกคู่กรณีดำเนินคดีได้ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจากกรณีที่ยายจีไปป่าประกาศให้คนในหมู่บ้านเขาคิดว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งจริงและคุณแสงทองเอาลอตเตอรี่สิบสองล้านไปตรงนี้แหละที่เดือดร้อนที่สุด นายรณรงค์ได้กล่าวค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ